สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันช่วงดึกๆนะ น่าจะข้ามมาอีกวันแล้ว ตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วครับ เกือบตีสองเลย ตีหนึ่งห้าสิบแปด เกี่ยวอยู่ดีๆครับข้าวเต็มแล้วก็ไปถ่ายข้าว พอลงมาเห็นน้ำมันรั่วครับ เหรอรีบจอดเลยนะ เนี่ยถังแตก
ច្រំទៀត
เนี่ยรอยดำๆนี่นะ
បើអីបើអីនេះចង់ទៅហើយ
ร้าวยาวมาถึงนี่เลยนะ ไม่รู้รั่วตั้งแต่ตอนไหนนะ
បើដាក់ទឹកទេអេងដេញហើយជុំវិញเลย សិនមកគឺ
ถึงประมาณนี้แหละเนี่ย
នឹកបីលំនេះ
น่าจะสั่นแบบสั่นแรงครับ ตำแหน่งมันสั่นนะขารีบถ่ายออกครับ เดี๋ยวจะหมดถังก่อน สายนี้ก็แตกวันก่อนสายนี้แตก
ណូមើលមានអាចមើងមកជៀបត្រេះទៀត
แตกข้างบนก็เอาเทปมาพันไว้ก่อน ยังไม่ได้หามาใส่ใหม่ วันนี้ก็แตกถังเลยนะ
ដោះមកជ្រុតទីយកជ្រុតរឹតទី យកคืนอ่ะ
ครับตอนนี้ก็เช้าแล้ว แปดโมงกว่าแล้วโอ้โหใช้เวลาพอสมควรครับ เอาหลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ถังน้ำมันแตกนะ เราก็ ทำการถอดเอาไปเชื่อมนะครับเชื่อมเสร็จเมื่อคืนนะ แต่ว่าเอามาประกอบตอนเช้าครับ อยู่แล้วนะอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ เติมเต็มถังแล้วครับ ไม่มีรั่วนะ เนี่ยหาตัวนี้มาใส่ใหม่ครับ เอาตัวนี้มาช่วยเลย สเตรัสช่วยเลยครับ เรียบร้อยครับน้ำมัน ตอนนี้พี่จ๊ะก็ เช็คตู้โนดอยู่ แกบอกว่ามีน็อตหลุดหาย งานเริ่มหมดแล้วครับ วันนี้ก็มีหลายที่นะต้องย้ายรถหลายที่ครับ นี่อบก็จะ ตึงโซ่ให้ครับ โซ่นี่ตึงบ่อยมากครับนะปีนี้ เพราะเราหลุดไปแล้วทีหนึ่ง ก็ ถ้าเห็นหย่อนๆก็รีบตึงเลยครับเดี๋ยวมันจะหลุดอีกนะ ไม่ค่อยมั่นใจครับโซ่มันเก่าแล้ว ข้อมันตื้น เนี่ย มันต่ำนะครับมันกินลงนะ มันเหลือนิดเดียวเอง แต่ข้างไม่กินนะ กิน กินหน้าปกติครับมันก็ มันกินลงปกติครับก็ไม่มีปัญหา ปีหน้าก็ น่าจะได้เปลี่ยนครับเพราะว่าคอมันต่ำแล้ว ปีนี้ก็ประคองให้มันจบฤดูครับ พอแล้ว อย่าตึงมากเดี๋ยวมัน มันตึงมากเดี๋ยวมันไอ้นี่ครับมันดีด มันสั่นนะ ก็ตึงตามเรื่อยๆครับถ้ามันหย่อนเราก็ตึงตาม ครับหลังจากที่เมื่อเช้าเราประกอบถังน้ำมันนะ แล้วก็ไล่เช็ครถ ก็ลุยงานมาทั้งวันนะครับตอนนี้ก็ สามทุ่มแล้ว อันนี้ก็เจ้าที่สาม วันนี้เกี่ยวอยู่สามเจ้านะครับ เจ้าสุดท้ายของวันนี้แล้ว ย้ายไปสองรอบครับวันนี้เสร็จเจ้าแรกก็ย้ายนะครับเสร็จเจ้าที่สองก็ย้ายมานี่ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ย้ายอีกนะครับย้ายไปนอนรออีกที่หนึ่ง ตอนเช้าจะได้ตื่นลุยเลยนะ เราต้องทำเวลาตอนกลางคืนครับ กลางวันจะได้ไม่เสียเวลาย้ายนะ วันนี้ผมให้อบขึ้นนะครับกับไอแชมนะสองคน ก็ผมลุยมาหลายคืนแล้ว คืนนี้ก็ประมาณสิบสองไร่นะเจ้านี้สิบสองไร่ เดี๋ยวให้แชมกับอบจัดการนะ เสร็จจากนี้ก็จะได้ย้ายครับ พี่จะก็ ลุยช่วงกลางวันนะครับผมจะต่อช่วงกลางคืนนะ ได้หลายคืนแล้ว วันนี้ขอพักหน่อย มีแต่ตีสองตีสามทุกวันเลยครับ งานเร่งนะช่วงนี้ โค้งสุดท้ายแล้วครับต้องทำเวลา งานเราก็เหลืออยู่นะครับเหลือหลายเจ้าอยู่ ถ้ารถไม่ขัดข้องก็ประมาณสองสามวันก็จบแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายให้ดูนะ มัวแต่ลุยงานครับตอนกลางวันก็เหนื่อยแล้วครับนะ หาที่หลบที่นอนก่อน นะผมรอลงตอนกลางคืนนะ กลางคืนก็ไม่มีเวลาถ่าย บางวันก็ได้วิ่งอะไรด้วยนะครับแล้วก็วิ่งน้ำมันด้วย เดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ พวกนี้เขาก็อยู่ด้วยนะทั้งคืนเนี่ย แช่มกับผมนะ ลุยกันสามคนนะครับให้พี่จ้าไปนอนครับ อบเขาก็นี่ขนข้าวตามนะ ไอแชมก็จะลุยนะครับก็จะอยู่อยู่เป็นเพื่อนนะตอนกลางคืน เวลารถขัดข้องเขาก็อยู่ช่วยนะครับ เนี่ยแชมสู้งานมากปีนี้ ว้าไม้อะไร โอ้ สับกระจายเลย เฮ้ยแชม ไม่วันนี้มันแรงแท้
ฮะ
ไม่วันนี้โอมันแรงแท้
ไม่รู้
<laughs> มันดีดเหรอ
ใช้ยางก่อน
มันดีดเหรอ
ดีเต็มร้อย
<laughs> ว่ามันแรงผิดปกติได้นะ โอ้ดูไปอย่างไวเลย ผมก็เริ่มจะเข้ามือแล้วครับ พอแก้ขัดได้นะ เนี่ยเขาเริ่มคล่องแล้ว ตอนนี้พี่จ้าเลิกงานแล้วให้พี่จ้าไปอาบน้ำแล้ว ก็เดี๋ยวพวกผมสามคนนะ รับช่วงต่อครับ ให้พี่จ้านอนเอาแรงครับพรุ่งนี้จะได้ลุย พี่จ้าเข้ากะเช้าครับพวกผมสามคนก็กะดึกนะ โอ้วันนี้เขาแรงมาก สับกระจายเลย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็เข้าโค้งสุดท้ายแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ